พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉัน กฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน การสู้รบกับเมืองเบเซก บทเรียนจากพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่ง ข้อ สี่ถึงเจ็ด พระธรรมข้อที่ ห้าก หกข และท่านทั้งหลายได้พบอาโดนีเบเซกในเมืองเบเซก และพวกเขาสู้รบกับท่าน และจับท่านได้ และได้ตัดนิ้วหัวแม่มือ และนิ้วหัวแม่เท้าของท่านออกเสีย ความพยายามร่วมกันของยูดาห์และสิเมโอนในการโจมตีชาวคานาอันและชาวเปริสซีได้ผล พระเจ้าทรงมอบคนเหล่านี้ไว้ในมือของพวกเขา และพวกเขาก็สังหารคนไปหนึ่งหมื่นคนที่เมืองเบเซก แต่ที่ยิ้มไม่ออกก็คือ พวกเขาไม่ได้สังหารอาโดนีเบเซก ผู้นำของเบเซกในทันที แต่กลับไว้ชีวิตตัดนิ้วหัวแม่มือและนิ้วหัวแม่เท้าของท่านออก และเก็บเขาไว้เป็นรางวัลเพื่อประกาศชัยชนะในสงคราม ก่อนนำตัวเขามาที่เยรูซาเล็ม นี่เป็นการละเมิดพระบัญชาของพระเจ้าที่มีต่ออิสราเอลเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อกษัตริย์ที่เป็นศัตรู ตามที่ปรากฏในพระราชบัญญัติบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ กว่า และพระองค์จะทรงมอบบรรดากษัตริย์ของเขาทั้งหลายไว้ในมือของท่าน และท่านจะกระทำให้ชื่อของพวกเขาพินาศไปจากใต้ฟ้าสวรรค์ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้อาโดนีเบเซกยอมรับว่าการเจ็บปวดทรมานของเขาเป็นเพราะการแก้แค้นอย่างสาสมของพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม ด้วยเหตุที่เขาเคยได้ตัดหัวแม่มือและหัวแม่เท้าของกษัตริย์เจ็ดสิบองค์ก็ตาม แต่ประเด็นสำคัญก็คือ อิสราเอลได้ตกต่ำถึงขนาดรับเอาวิธีการของคนป่าเถื่อนนอกความเชื่อมาใช้ โดยตัดอวัยวะของร่างกายของศัตรูก่อนที่จะสังหารพวกเขา บทเรียนในตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราเริ่มขัดพระดำรัสของพระเจ้าและทำตามวิธีการทางโลกอันไม่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าหรือแม้แต่เดินก้าวเล็กๆเพื่อทำตามวิธีการอันมีมนุษย์เป็นศูนย์กลางเราอาจจะชินชาไปกับมันและในไม่ช้าก็หลงออกจากทางของพระเจ้า นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับเราที่จะต้องรู้ว่าสิ่งใดถูกเขียนไว้เป็นคำแนะนำจากพระวจนะของพระเจ้าและต้องมั่นใจว่าเราจะทำตามทุกสิ่งที่ถูกเขียนไว้นั้นการเชื่อฟังเพียงบางส่วนก็คือการไม่เชื่อฟังการตระหนักรู้และการเชื่อฟังนี้จะช่วยให้เราไม่ยอมรับและไม่ประนีประนอมกับความผิดทางโลกอันปราศจากพระเจ้าและทำให้พระองค์ไม่พอพระทัย ท่องจำ อย่าให้หนังสือแห่งพระราชบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการดังนั้นแล้วเจ้าจะกระทำให้ทางของเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองและในเวลานั้นเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีโยชูวาบทที่หนึ่งข้อแปด ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงนำทุกย่างก้าวที่ข้าพระองค์เดินไปอย่าให้เราหลงไปทำตามแบบอย่างความเชื่อของโลกที่มีแต่ความบาปและไม่ยุติธรรมขอพระองค์เมตตาอย่าให้เราประนีประนอมกับความบาปเลยขอให้เรายึดมั่นที่พระองค์ทำตามพระวจนะทำตามพระประสงค์ของพระองค์เพื่อให้พระองค์พอพระทัยอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน